ช่วงที่สี่
มาถึงเบรกนี้เป็นเรื่องของความแตกต่างของไก่ เรื่องนี้ไปดูไรเดอร์กับของที่สั่ง และเรื่องมหัศจรรย์กับของที่ได้
สวัสดีครับผมสกลทูคำมีครับผมกรามอินทรากรุงเทพมหานครครับเป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับของผมเองนะครับก็เลยสั่งนะครับของมาย่างกินกันหน้าบ้าน
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง บ้านนี้ครับกำลังปาร์ตี้ปิ้งย่างนี่เนื้อย่างหมูย่างเต็มเตาเลย เฮ้ยแกมันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะ ขาดอะไรฮะ ขาไก่ไงแกปิ้งย่างเนี่ยมันต้องมีขาไก่เอามาย่างนะโอ้อร่อย อุ๊ยงั้นโทรสั่งขาไก่โลตัสเลย เออดีสั่งขาไก่โลตัสเลยโทรให้ไรเดอร์มาส่งไง แล้วสักพักไรเดอร์ก็เอาขาไก่โลตัสมาส่งครับ
สั่งขาไก่ค่ะลูก สั่งขาไก่
ดูเขาก็ดูออเดอร์นะเขาก็คิดมาโลตัสขาไก่อ่ะ
เด็ก
ทักเลยโลตัสขาไก่
ได้ขนมโลตัส
พอเขาเช็คโลตัสขาไก่เขาก็ให้หนูมาเลยอ่ะ
ซื้อสั่งขาไก่ที่โลตัสได้ขนมโลตัสขาไก่
หนูอยากจะอัดวิดีโอแล้ว
นี่ไง ขาไก่โลตัสจริงๆด้วย เออถูกต้องเลยขาไก่โลตัสไม่ถูก ขาไก่สดแกดันเอาขนมขาไก่มาส่งโอ้ยไม่รู้จะร้องไห้หรือว่าฮาดี
พอเขาเช็คโลตัสขาไก่เขาก็ให้หนูมาเลยอ่ะ
ซื้อสั่งขาไก่ที่โลตัสได้ขนมโลตัสขาไก่
หนูอยากจะอัดวิดีโอแล้ว
ดูครับสั่งขาไก่โลตัสก็ได้ขาไก่โลตัสมาจริงๆอืม สรุป ขาไก่นะไม่ได้ ได้ฮาแทน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เพื่อนในกลุ่มบอกว่าวันนี้อยากกินขาไก่ย่างจังเลยซึ่งเป็นขาไก่สดนะครับเพื่อนก็เลยสั่งผ่านแอปผ่านไรเดอร์นะครับให้ไปซื้อให้นะครับพี่ไรเดอร์ก็มาส่งจากที่จะได้เป็นขาไก่สดโลตัสนะครับก็ได้เป็นขนมขาไก่โลตัสหยิบขึ้นมาจากกระเป๋าก็เลยฮากันนะครับ
ได้มาแบบนี้ก็ดีนะ กินได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาปรุง
ขอขอบคุณคุณสกลทูคำมีกรุงเทพมหานครเรื่องขาไก่ไม่ใช่ขาไก่